ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโช้ค ยี่ห้อ SPN นะครับ อันนี้เป็น กล่องของเขานะครับ ที่กล่องเขียนว่า World Class นะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีบอก เอ่อ มีการการโหลดสปริงในตัดแรงดันสูง ความก้าวหน้าสปริง ข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้มีบอก แล้วก็ด้านหลังมี ในส่วนของ ตารางค่าน้ำหนักต่างๆ แล้วก็ยี่ห้อ X-Max ครับ นี่เรามาแกะดูกันนะครับผม ภายในก็จะมีชุดคิด เอาไว้ปรับความยาวของตัวแกนแกนโช้คนะครับ เป็นคอม้ามีหกเหลี่ยม มีแหวนรองสองตัว อันนี้จะเป็นใบรับประกัน ภายในมีโช้คนะครับ อันนี้เป็นโช้ค SPN นะครับ ความสูง สามร้อยห้าสิบ มิล ก็คือความสูงเดิมของเดิมของ X-Max เลยนะครับ อันนี้เป็นสำหรับ X-Max นะครับ ก็มีตัวปรับ Soft กับ Hard ก็มีตัวในส่วนของการปรับ Rebound นะครับ ก็มีน็อต มีน็อตใส่มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวก็สีดำเงานะครับ สีดำเงาสวยเลย ครับ ตรงนี้มี ติดบอกว่าเป็นของ X-Max นะครับ ความสูง สามร้อยห้าสิบ นะครับ วันที่เลเวล นะครับ อันนี้จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ตรวจสอบว่ามี รอยมีอะไรไหมนะครับ แอน หัวลูกยาง สปริง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปติดตั้งกันนะครับผม